ขณะนี้เวลา 8 นาฬิกาตรง
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการ อิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนหนองฮีเจริญวิทย์ ตั้งอยู่เลขที่ 67 หมู่ 1 ตำบลหนองฮี อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด เนื้อที่ประมาณ 110 ไร่ มีอาคารเรียนทั้งหมด 3 หลัง ตึกอุตสาหกรรม หอประชุม ห้องน้ำ โรงอาหาร สนามฟุตบอล และลานกิจกรรมต่างๆ ไว้บริการนักเรียน คณะครูและบุคลากรจำนวน 27 คน นักเรียนจำนวน 298 คน ภายใต้การบริหารโดย ท่านผู้อำนวยการสายัณห์ ศรีมงคล และผู้ช่วยผู้อำนวยการทั้ง 4 ฝ่าย ประกอบด้วย 1. นายสมหมาย อามาตย์เสนา ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไป 2. นายนันทพงษ์ นานวล ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงบประมาณและบุคคล 3. นางอมรรัตน์ นานวล ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิชาการ และ 4. นางเจนลี่ ศรีดาว ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน วิสัยทัศน์ โรงเรียนหนองฮีเจริญวิทย์ เป็นแหล่งเรียนรู้มุ่งสู่คุณภาพมาตรฐานสากล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ทักทาย ยิ้มง่าย ไหว้งาม โรงเรียนหนองฮีเจริญวิทย์ ได้เข้าร่วมโครงการอิ่มท้องสมองใส
แปลงเกษตรของพวกเราไปชมกันเลยค่ะ
ใส่ใจวิถีพอเพียง โดยได้ดำเนินการตามตัวชี้วัด คือ 1. ด้านการดำเนินงานตามนโยบาย มีโครงการกิจกรรมรองรับ แต่งตั้งคณะทำงานและผู้รับผิดชอบดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้กับนักเรียน ครูและชุมชน รับทราบเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ จัดทำแปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ หรือเกษตรผสมผสาน และมีการสรุปผลอย่างเป็นขั้นตอน 2. ด้านบุคลากร ผู้บริหาร ส่งเสริม สนับสนุน ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนในการขับเคลื่อนโครงการเป็นแบบอย่างในการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติจริง ทำแปลงเกษตร ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ที่บ้าน มีการนิเทศติดตามและให้กำลังใจแก่ครูและนักเรียน ด้านครูมีการบูรณาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดทำแผนการสอน บันทึกการสอน เป็นแบบอย่างในการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติจริง มีการติดตามผล ประเมินผล พร้อมออกเยี่ยมบ้านชื่นชมผลงานนักเรียน และเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักเรียนอีกด้วย ด้านนักเรียน มีการปลูกผักอย่างน้อย 5 อย่าง
แปลงผักเรามีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
เลี้ยงสัตว์ไว้บริโภคไม่น้อยกว่า 2 ชนิด
และนี่นะคะก็คือผักสลัดค่ะ แล้วก็มีผักบุ้งนะคะ มีอะไรอีกไปดูกันเลยค่ะ
มีการผลิตเพื่อบริโภค และมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายในการดำเนินกิจกรรมอย่างง่ายๆ สามารถอธิบายขั้นตอนการผลิต ขั้นตอนการปลูก และขั้นตอนการเลี้ยงสัตว์ได้อย่างชัดเจน โรงเรียนหนองฮีเจริญวิทย์ ได้จัดทำนวัตกรรมผลผลิตที่ได้จากแปลงเกษตรของโรงเรียน อาทิ เช่น การทำสบู่สมุนไพรจากพืชสมุนไพรในโรงเรียนและสมุนไพรในชุมชน ได้แก่ สบู่ฟักข้าว สบู่มะขาม สบู่ขมิ้นชัน เป็นต้น นอกจากนั้นยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูป กล้วยทอด ซึ่งเป็นกล้วยของโรงเรียน นำมาเพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้ได้อีกด้วย จากกิจกรรมดังกล่าว โรงเรียนหนองฮีเจริญวิทย์ ได้นำนโยบายลงสู่การปฏิบัติ ทำให้เกิดผลดีทั้งทางตรงและทางอ้อม สู่ตัวบุคลากร นักเรียนและชุมชน ทำให้เกิดความภูมิใจ รู้จักมัธยัสถ์ รู้จักการทำงาน และหาเลี้ยงชีพโดยการพึ่งพาตนเอง รู้จักนำหลักคิดตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และนำมาใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างยั่งยืน